ถ้าท่านใดสามารถใช้บริการรถสาธารณะได้นะคะ ก็ให้ใช้บริการรถสาธารณะก็ดีค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดการประชุมทางวิชาการครั้งที่ 57 ระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2562 ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเพื่อเป็นเวทีให้นักวิชาการนักวิจัยและนิสิตนักศึกษานำเสนอผลงานวิจัยที่ได้ค้นพบใหม่ใน 12 สาขาสู่สาธารณชนและเปิดโอกาสให้นักวิชาการนักวิจัยได้แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันเผยแพร่ผลงานทางวิชาการความรู้และวิธีการใหม่ๆนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพอันเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างยั่งยืนในปีนี้จะได้รับฟังการบรรยายทั้งหมด 148 เรื่อง ภาพโปสเตอร์ 94 เรื่อง การบรรยายอภิปรายและเสวนาพิเศษอีก 11 เรื่อง ภายใต้หัวข้อหลักชุมชนยุคลำดาภิวัฒน์สู่สังคมไทยยุคดิจิทัล วันที่ 29 มกราคมนี้พิธีเปิดเวลา 9 นาฬิกาโดยนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.กฤษณพงศ์ จิรนิกร ที่อาคารจุฬาภรณ์พิสารศิลป์คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
ไม่ตายหรอกรถมันจะติดแค่ไหนกันเชียวก็เดี๋ยววันข้ามนี้ก็ยังวันที่เพิ่งข้าม
สำหรับในเรื่องของการสัญจรภายในพื้นที่การจัดงานนะคะเรามีรถบริการบริการนะคะอยู่เป็นรางไฟฟ้านะคะกับรถ
บอกกูได้ไหมว่ามีร้านอะไร
โดย ชวนนะคะสำหรับท่านที่ วันนี้งานเกษตรแฟร์วันต่อไปนะคะท่านสามารถมาสอบถามร้านได้นะคะแล้วก็ใช้บริการในการจัดงานนะคะก็ตกแต่งได้สะดวกเลยค่ะ ในของงานเราก็มีประตูเข้างานเป็นโซนต่างๆนะคะแล้วก็ในจุดนั้นก็จะมีกองบริการด้วยนะคะที่กองบริการนี้นะคะเรามีน้ำดื่มบริการฟรีนะคะเป็นน้ำดื่มเย็นนะคะท่านสามารถกดจากตู้ได้เลยโดยเพียงแค่นำกระบอกน้ำนะคะมาในการ เดินเข้างานเกษตรแฟร์นะคะเราก็รณรงค์นะคะในเรื่องของการพกถุงผ้ามานะคะนำกระบอกน้ำแล้วก็ในส่วนของ
และใครที่ยังใช้ถุงพลาสติกอยู่นะคะให้เปลี่ยนเป็นใช้ถุงผ้ากันได้แล้วนะคะยืดอกพกถุงผ้ากันค่ะ
ถ้านำภาชนะในการรับประทานอาหารมาได้เลยด้วย นะคะเพราะว่า เราได้มีการสนับสนุนในโซนของร้านของเราไว้ให้นะคะสามารถสอบถามจากเจ้าหน้าที่ที่กองบริการก็ได้นะคะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
แล้วก็เราก็จะมีน้องๆนิสิตนะคะมาคอยให้อำนวยความสะดวกด้วยนะคะสำหรับท่านที่มาเล่นกิจกรรมนะคะที่กองบริการหนึ่งเราก็มีกิจกรรมแคระและแคร์นะคะที่ก็จะได้ต้นไม้ตกแต่งแต่ละต้นค่ะ ที่งานเราก็มีข้อ คำถามต่างๆนะคะสามารถติดตามสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามเต็นท์กองบริการได้ทุกแห่งนะคะแต่ว่าก็ขอรบกวนให้ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าในพื้นที่บางส่วนในโซนของการจัดงานนะคะวันนี้เป็นวันแรกเราเองก็ยังไม่ได้เดินนะคะเราก็ไม่รู้จริงๆว่า ร้านที่อยากได้อยากเห็นเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะเราก็อาศัยจากแผนที่ข้างบ้างอาศัยจากแผนที่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เรียกว่าใจเย็นนะคะ สักครู่นะคะบางท่านอาจจะมาถามว่าร้านที่อยู่ตรงไหนนะคะ บางร้านนะคะไม่ได้อยู่ในโซนเดิมนะคะบางร้านไม่ได้อยู่ในโซนเดิมค่ะ ลองไปดูตามโซนได้นะคะในส่วนของโซนพื้นที่การจัดงานนะคะเราแบ่งเป็นโซนค่ะโซนหนึ่งนะคะเป็นฟรีโซนนะคะอันนี้เราก็จะมีเรื่องของ ห้างร้านนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับในเรื่องของการรักษารณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นสินค้าคลีนเป็นในเรื่องของสินค้าออร์แกนิกนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปลอดสารพิษนะคะมีเทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วก็รวมไปถึงที่จักรกลต่างๆด้วยนะคะ โซนต้นไม้โซนอุปกรณ์การเกษตรนะคะก็จะอยู่ตั้งแต่แยกคณะเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็ประตูทวารสามทางเข้าสำนักพิพิธภัณฑ์นะคะอันนี้ก็จะมีพันไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลอุปกรณ์การเกษตรตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะคะอันนี้จะค่อนข้างเป็นโซนเดิมกับปีที่แล้วนะคะ ส่วนในโซนสัตว์เลี้ยงนะคะเราจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะอยู่บริเวณ
ไอติมโมจินะครับอิตาเลียนโซดาเชิญบูธนี้ได้เลยนะครับ
เข้าสำนัก นะคะ การทางเข้าสำนักพิพิธภัณฑ์ค่ะใน
ไอติมโมจินะครับแล้วก็อิตาเลียนโซดามีหลายแบบให้เลือกเลยนะ
ด้วย ของตกแต่งต่างๆนะคะส่วนตลาดน้ำนะคะเรายังอยู่ที่เดิมนะคะในส่วนที่แยกคณะเศรษฐศา
ไปเลยอะไรระดับโอ้ย
ต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่เดินเที่ยวงานอยู่ภายในงานเกษตรแฟร์นะคะ ก็ขณะนี้เวลา ได้เวลา 18 นาฬิกานะคะเราก็มาเคารพธงชาติร่วมกันในงานเกษตรแฟร์ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจทรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละ
สวัสดีค่ะบริการพยาบาลนะคะสนใจมานวดได้นะครับนวดฟรีนะคะครอบครัวบากไหล่ฟรีนะคะ นวดแช่เท้าฟรีด้วยนะคะมีบริการฟรีค่ะ ใครเดินมาไม่สามารถนวดได้นะคะบริการฟรีค่ะจากพวกเราพยาบาลนะคะ นวดได้ฟรี
ได้เลยนะคะ ใช่ค่ะคือน้ำร้านเราเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมเข้าไปนวดที่บูธ Relax Health นะคะของน้องๆวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ น้องๆเนี่ยมาได้ฟรีๆเลย ไอติมไข่เค็มค่ะ
ส้มตำของทางร้านเรานะผมราคาเริ่มต้นเพียง 35 บาทเท่านั้น 35 บาทเท่านั้นราคาถูกมากเลยนะฮะส้มตำร้านเราเนี่ยราคาย่อมเยาจริงๆนะผมเหมาะสำหรับนักเรียนที่ติด
กดได้นะคะแก้วละ35 บาทมี บาทเลยนะคะ
แต่หัวโค้งพอดี
นอกจากนี้นะคะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการจัดงานเกษตรแฟร์ในปีนี้นะคะคือเรามีของที่ระลึกนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของงานเกษตรแฟร์
ใจกับน้อง ไปบอกคน งาม
โลโก้สัญลักษณ์ของการจัดงานมานะคะ ซึ่ง เราก็มีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ งานเกษตรแฟร์จำหน่ายด้วยค่ะ เป็นแรกเลยนะคะ แล้วก็รวม ผ้านะคะเป็นแคนวาสค่ะขนาด ได้ แล้วก็มีค่ะ
ชิมกันได้นะคะอยากชิมอันไหนหยิบชิมเลยค่ะ
นะคะ ไปแวะเวียนชมกันได้นะคะของงานเกษตรแฟร์ หรือว่าถ้าอยากได้สินค้าที่ระลึกรูปแบบฟรีนะคะเราก็มีแจกกันนะคะสำหรับผู้ที่จะ ที่ระลึกนะคะแล้วก็ถุงผ้าเรามีแจกฟรีนะคะโดยการไปเล่นเกมค่ะกับเพจประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็แต่ละวันเราก็จะโพสต์รูป รูปนะคะท่านก็แชร์รูปไปนะคะแล้วก็รูปของใครที่ได้รับการกดไลค์จากเพื่อนของท่านมากที่สุดนะคะ ก็จะได้รับรางวัลค่ะรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะเป็นทีเชิ้ตค่ะสีสันสวยงามนะคะมีหลากหลายสีค่ะมีหลายสีหลายแบบด้วยกันนะคะแล้วก็รางวัลที่สองนะคะจะเป็นกระเป๋าผ้านะคะกระเป๋าผ้าที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของการจัดงานค่ะมีสีสันสวยงามแล้วก็มีแบบที่ต่างกันด้วยนะคะ ถ้า ลองไปเลือกดูได้นะคะที่บูธของศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากได้ฟรีมาเล่นเกมกับเรานะคะไปกดไลค์เพจประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเราจะโพสต์วันละ1รูปนะคะเพื่อการเล่นเกมนี้เมื่อวานเราก็ได้เล่นเกมไปแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงเย็นของวันนี้ผู้ที่ เล่นเกมไปเมื่อวานแล้วก็ชนะนะคะผู้ที่ได้ของของเมื่อวานเดี๋ยววันนี้ก็จะมารับรางวัลนะคะที่ในส่วนของเต็นท์กองบริการหนึ่งนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านที่อยากจะเล่นเกมกับเราก็ขอเชิญนะคะมาเล่นเกมกันได้นะคะเผื่อที่ว่าท่านอาจจะมี